ล่าสุดนะครับคุณชูวิทย์เองก็ได้กรีดแผลสีกากีนะครับลากไส้3นายพลนะครับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยออกวีซ่าแก๊งจีนทุนสีเทาก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้นะครับ คุณชูวิทย์เองเนี่ยก็ได้ออกมาแฉข้อมูลต่างๆเยอะแยะมากมายล่าสุดเนี่ยก็มีการกรีดแผลนะครับ พวกสีกากีนะครับโดยเฉพาะ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับที่เข้ามานะครับออกวีซ่านะครับเป็นเข้าเรียกพัวพันที่ออกวีซ่าให้กับแก๊งนายทุนจีนสีเทาและที่สำคัญคุณวัชระนะครับเพชรทองเนี่ยครับเป็นอดีตสสเนี่ยก็ได้มีการยื่นข้อมูลให้ตรวจสอบเกี่ยวกับคดีนะครับของนายตู้ห่าวนะครับที่ศาลอาญานะครับที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยได้มีการยกฟ้องโดยที่ตามข่าวที่ออกมานะครับว่านะครับศาลอาญาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ศาลอาญาโทษทีครับเป็น อัยการนะครับอัยการเนี่ยนะครับเป็นคนสั่งไม่ฟ้องคดีโดยใช้วิธีการอ่านสำนวน500กับ7หน้าเนี่ยใช้เวลาแค่วันเดียวแล้วสั่งไม่ฟ้องนะครับเป็นอัยการนะครับไม่ใช่ศาลอาญาโทษทีครับเป็นอัยการนะครับอัยการของภูเก็ตเดี๋ยวเรามาฟังข่าวนี้ครับเฮียชูนะครับเฮียชูนะกรีดแผลสีกากีลากไส้3นายพลนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ3นายพลนะครับสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองออกวีซ่าแก๊งจีนนะครับสีเทา ชูวิทย์นะครับเปิดแผลสีกากีชัด ซัดนะครับ3นายพลนะครับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแปลงวีซ่าให้นายทุนจีนสีเทาข้ามมาทำธุรกิจไทยแฉ2ใน3เป็นเพื่อนนักเรียนนายร้อยนะครับตำรวจ47รุ่นเดียวกับบิ๊กโจ๊กด้วยขณะที่สันทนะแถลงเปิดใจนะครับตู้ห่าวไม่ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับ ไม่ได้แจงเพราะไม่ได้ประกันตัวด้านวชิระร้องนะครับอัยการสูงสุดหรือคดีตู้ห่าวจ้างวานฆ่าเผานะครับสวนงูภูเก็ตนะครับพ่วงตั้งกรรมการสอบอัยการนะครับจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับความคืบหน้าในกรณีนะครับคณะทำงานชุดคลี่คลายคดีธุรกิจจีน สีเทานะครับจีนสีเทาเรียกตำรวจตรวจคนเข้าเมือง27แห่งเข้าให้ปากคำนะครับกรณีเกี่ยวข้องกับการออกวีซ่ากลุ่มนะครับ ธุรกิจนะครับทุนจีนสีเทานะครับว่าดำเนินการถูกต้องหรือไม่มีรายงานเมื่อวันที่7ธันวาว่าคณะกรรมการ คณะพนักงานสอบสวนในคดีนะครับทลายผับจิ้นหลินมีนายตู้ห่าวหรือนายชัยณัฐกรชยานันท์นะครับเป็นเจ้าของพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกกลุ่มกรรมการบริษัทและคนใกล้ชิดนายตู้ห่าวรวมเนี่ยก็คือ4คนนะครับก่อนหน้านี้นางสาวพัชรินนะครับอิทธิวัฒนากรรมการผู้จัดการดีวารักษ์รีสอร์ทแอนด์สปาซึ่งมีข้อมูลเป็นนอมินีของนายชัยณัฐและนางสาวหลินได้เข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วในฐานะพยานเน้นสอบสวนเกี่ยวกับรายละเอียดธุรกรรมการเงินของบริษัทส่วน2คนคืออดีตนายตำรวจและนางสาวนะครับสุชาดา มากมิตรนะครับนัดหมายเข้าให้ปากคำที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตในวันที่8ธันวาคมนี้คาดว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.จะ เข้ามาร่วมนะครับสอบปากคำในครั้งนี้ด้วย อีกด้านหนึ่งนะครับเมื่อเวลา 14 นาฬิกานะครับวันเดียวกันที่โรงแรมเดอะเดวิดนะครับเดอะเดวิดและสุขุมวิท 24 นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองชื่อดังนะครับนัดสื่อแถลงนะครับการทลายภูเขาน้ำแข็งนะครับใต้น้ำกรณีที่ตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสตม.นะครับอำนวยความสะดวกให้กลุ่มทุนจีนสีเทาเนี่ยพร้อมเปิดหลักฐานการจัดตั้งมูลนิธิจดทะเบียนให้กับคนจีนพักอาศัยในไทยโดยผิดกฎหมาย นะครับ โดยผิดกฎหมายนะครับนายชูวิทย์กล่าวว่าสิ่งที่จะพูดไม่ได้เป็นประเด็นทางการเมืองแต่เป็นการตั้งคำถามไปยังผู้มีอำนาจที่อยู่ในรัฐสภาและทำเนียบรัฐบาลนะครับเพราะเรื่องที่เปิดเผยเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งวันนี้จะเน้นไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเป็นด่านแรกมีผู้เกี่ยวข้องนะครับบางคนส่งเสริมให้นะครับทุนจีนสีเทาเข้าสู่ประเทศแบบรูปแบบขบวนการแปลงวีซ่าชาวจีนนะครับที่ประกอบธุรกิจผิดกฎหมายเมื่อเข้ามาในประเทศไทยจะได้วีซ่านักท่องเที่ยวอยู่ได้ประมาณ30วันนะครับดังนั้นเมื่อเปลี่ยนประเภทวีซ่าเป็นวีซ่าประเภทธุรกิจก็คือ non นะครับ B วีซ่านะครับ หรืออาสาสมัครมูลนิธินะครับติดต่อผ่านคนกลางที่มีทั้งรูปแบบสำนักงานกฎหมายชาวจีนที่ว่าจ้างคนไทยและรูปแบบบุคคลเพื่อไปสมัครนะครับเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครและมูลนิธิปานชื่อมูลนิธิปานฮั่นอวีที่มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการศึกษานะครับจีนของเด็กและเยาวชนและเปลี่ยนวีซ่าดังกล่าวมีค่าใช้จ่ายกับตม.นะครับรายละ 1-3 แสนบาทนายชูวิทย์กล่าวต่อว่ามูลนิธินี้นะครับก่อตั้งตั้งแต่ปี 61 อยู่ในหมู่บ้านนะครับพิมานชื่นจังหวัดขอนแก่นปี 2563 มูลนิธิมีสมาชิกอยู่ 747 รายในจังหวัดขอนแก่น และในจังหวัดกาฬสินธุ์อีก 900 กับ 7 ราย ผู้มีอำนาจขออนุมัติเปลี่ยนวีซ่านะครับต้องเป็นนะครับผู้บังคับการนะครับขึ้นไปของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ระหว่างปี 63 กับ 64 เนี่ยนะครับ มีการอนุมัติให้กับการเปลี่ยนประเภทวีซ่าไปแล้ว 3,325 ราย นายตำรวจดังกล่าวมียศนะครับเป็นพลตำรวจตรีถึง 3 นาย เป็นอดีตนะครับผกกนะครับตม.4 และตม.5 ในที่นี้มี 2 นายเป็นเพื่อนร่วมรุ่นนะครับนักเรียนในร้อยตำรวจนะครับนักเรียนในร้อยตำรวจ 47 กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.นอกจากมูลนิธิแล้วนี้แล้วนะครับยังมีมูลนิธิอื่นๆเนี่ยรวมอีก 6 แห่งและมีสมาคมเถื่อนนะครับและการอุ้มท้องซื้อพ่อฉะนั้นผบ.ตร.จะต้องจัดการไม่เช่นนั้นเรื่องนี้เงียบก็จะกลับเข้ามาอีกนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันเดียวกันที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะครับที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นายสันทนะประยูรรัตน์คู่กัดของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แถลงข่าวสื่อมวลชนถึง การรวบรวมพยาน การประกอบธุรกิจนะครับบริษัทในเครือของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ให้สรรพากรตรวจสอบนะครับการเสียภาษีย้อนหลังพร้อมนำเอกสารนะครับข้อมูลการทำธุรกิจในเครือของนายชูวิทย์ เพื่อตรวจสอบว่าการทำธุรกิจอาบอบนวดของนายชูวิทย์เสียภาษีให้กับรัฐมากน้อยอย่างไรส่วนกรณีที่นายชัยณัฐกรชยานันท์หรือนายตู้ห่าวขณะนี้ยังไม่มีการยื่นประกันตัวเห็นใจนายตู้ห่าวไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่มีโอกาสได้ชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับในวันเดียวกันที่สำนักงานอัยการสูงสุดนายวัชระนะครับเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เข้ายื่นหนังสือผ่านนายโกศลวัฒน์ครับ อินทุจันทร์วงศ์รองโฆษกอัยการสูงสุดถึงนางสาวนาลีตันเสถียรนะครับอัยการสูงสุดนะครับขอให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะครับกรณีอัยการจังหวัดภูเก็ตกรณีที่มีคำสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาในคดีของนายชัยณัฐกรชยานันท์หรือนายตู้ห่าวกับพวกว่าการสั่งคดีเป็นไปตามปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่กรณีเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 65 ที่สำนักงานอัยการสูงสุดโฆษกอัยการสูงสุดและรองโฆษกอัยการสูงสุดในขณะนั้นร่วมแถลงถึงกรณีนายชัยณัฐกรชยานันท์หรือนายตู้ห่าวเนี่ยเคยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีจ้างวานพยายามฆ่าผู้อื่นและจ้างวางเพลิงเผาสวนงู หรือทรัพย์สินผู้อื่นเมื่อวันที่ 23 เมษายน 55 กลุ่มคนร้ายได้บุกเข้าไปนะครับเผาสวนงูที่จังหวัดภูเก็ตและทำร้ายนะครับรปภ.บาดเจ็บสาหัสจนพิการ เป็นบริษัทธุรกิจคู่แข่งแต่สุดท้ายอัยการจังหวัดภูเก็ตมีคำสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาในคดีทั้งหมดนะครับสำนวนมีทั้งหมด800หน้านะครับแต่ใช้เวลานะครับใช้เวลาพิจารณาเพียง1วันและต่อมาเมื่อปี 63 นายวงศ์สกุลกิตติพรหมวงศ์อัยการสูงสุดได้มีคำสั่งชี้ขาดแล้วนั้นเนื่องจากกรณีนี้เป็นที่น่าสนใจและเคลือบแคลงสงสัยของประชาชนด้วยความเคารพต่อองค์กรของอัยการ ซึ่งเป็นทนายของแผ่นดินนะครับขอถามอัยการนะครับสูงสุดดังนี้ 1 อัยการจังหวัดภูเก็ตขณะนั้นมีคำสั่งไม่ฟ้องนั้นเป็นไปตามหลักนิติรัฐและนิติธรรมหรือไม่ 2 อัยการสูงสุดขณะนั้นมีคำสั่งชี้ขาดไม่ฟ้องสำนักงานอัยการสูงสุดสามารถทบทวนคำสั่งตามกฎหมายอื่นใดเพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือผู้เสียหายได้หรือไม่อย่างไรขอให้พิจารณาตั้งคณะกรรมการสอบอัยการจังหวัดภูเก็ตกับพวกขณะนั้นนะครับกรณีนะครับคดีของนายชัยณัฐกรชยานันท์หรือนายตู้ห่าวกับพวกข้อหาจ้างวานพยายามฆ่าผู้อื่นและนะครับจ้างวานวางเพลิงเผาทรัพย์สินของผู้อื่นว่าการสั่งคดีดังกล่าวเป็นไปตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบหรือไม่นายวัชระกล่าวอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราต้องจับตาเพราะว่าถ้าจะบอกว่า อัยการได้ทำตามคำสั่งไปแล้วสิ้นสุดไปแล้วและอัยการพวกนั้น อัยการเหล่านั้นอ่ะพ้นอายุราชการไปแล้วนะครับออกจากราชการไปแล้วอะไรไปแล้วถือว่าสิ้นสุด อันนี้ก็จะเป็นช่องโหว่ทันทีผมบอกเลยว่าถ้าแบบนี้ก็เป็นช่องโหว่ทันทีสมมติ อายุราชการของราชการคนนี้นะครับจะหมดแล้ว แล้วรับนะครับทุจริตคดีใดคดีหนึ่ง รับคดีทุจริตนะครับเพื่ออะไรครับ ช่วยผู้ต้องหาช่วยผู้กระทำผิดให้พ้นผิดเพื่อรับเงินค่าสินบนหลังจากนั้นเมื่อทำเสร็จคดีแล้วตัวเองก็ลาออกไปซะทุกอย่างจบแบบนั้นเหรอมันใช่เหรอ มันใช่หรือไม่ นะครับเพราะตอนนี้ก็มีเป็นที่กังขาของประชาชนมากอัยการหลายๆคนนะครับที่ทำทุจริตอย่างเห็นได้ชัดจากการเปลี่ยนความเร็วรถของบอสเนี่ยนะครับตอนนี้ลาออกไปแล้วนะครับมาตั้งคณะกรรมการสอบก็บอกว่าให้ปลดออกทั้งที่เขาลาออกไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย แทนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายหรือดำเนินคดีอาญาไม่สามารถทำได้เหรอครับแล้วแบบนี้จะให้ประชาชนเชื่อมั่นนะครับสำนักงานอัยการได้อย่างไร อันนี้เป็นคำถามที่ผมตั้งเอาไว้นะครับสำหรับอัยการนะครับนี่คือข้อมูลและต่างๆที่เอามาอัปเดตให้ทุกคนมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ